สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ วันนี้ผมกับพี่มิกจะมาทำหอยเชลล์ย่างชีสนะคุณผู้ชม
ไข่ด้วยมีไข่ด้วยครับผมนี่
ใช่ ตัวใหญ่มากดูเทียบกับมือผม
ไข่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 
เป็นไง
มาเดี๋ยวเรามาย่างกันเลยครับผม
หอยเชลล์สูงแล้วนะ มันจะออกไปว่าน่ากินมากเลย
อ่ะนนท์ก็ใส่ชีสไปเลยครับ
จริงๆเขาใส่อันนี้ด้วยนะพี่เกมเขาใส่เนยด้วย
ใช่เราไม่มีเนยครับวันนี้
ใส่เนยใช่
เราก็ใส่แค่ชีสอย่างเดียว
แต่ว่ามีแค่ชีสก็อร่อยแล้วคุณผู้ชม หอมดี
ใส่เยอะๆจะได้แบบล้นๆชีสยืดๆ
ผมไม่เคยกินตัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะเนี่ย
โอ้ยห่อน
อุ้ยหอมแล้วอะ
ควันไปทางนู้นนะพี่เกม
เหรอ
อุ้ยน่ากินอ่ะ
มา
เราต้องมีอะไรอบนะดีๆเนาะ
ฝาก็ได้พี่เกมฝาหม้อเอามาวางควบไปข้างบน
เดี๋ยวนนท์ต้องวิ่งไปเอาฝาไหมล่ะ
ฝา
มาไป
ไปวิ่งไปเอาฝาแป๊บนึง
ผมลุกยากครับผมติดพุง
<laughs>
หอมอ่ะ
หอมแล้ว
ไหนอันไหนเดือดเอาใส่อันนี้เยอะๆนี่เดือดอ่ะ
โอ้ปิดไม่มิด
ไม่เดี๋ยวเราเอาไว้ตรงกลางเอา จะไฟมันกระจายไปทั่ว
รอสักครู่ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวรอให้ชีสมันสุก
โอ้ยหอยทาก
ติดว่าแล้ววะ
ไม่ต้องปิดหรอกนั่นนะ
ไม่ต้องปิดแล้ว
ให้มันเดือดเอาเดี๋ยวเดือดปุ๊บมันก็สุกเอง
นี่ติดหมดเลย
ตัวใหญ่มาก
ดูดิ เดือดบุบันเลย
ยังไม่สุกเลย <laughs> เตรียมตะเกียบก่อนเลยเหรอ
เตรียมไว้ไง เผื่อจะได้แย่งถูกไงว่าจะเอาตัวไหนอะไรอย่างงี้ไง
ตรงไฟแรงนะสุกแล้วนะ
ใช่ เปลี่ยนเอาตัวอื่นไปใส่ตรงไฟแรงไหม
เดี๋ยวเรากินไฟแรงก่อนไงแล้วก็ค่อยๆกินไปทีละตัวทีละตัวดีแล้ว
ให้มันสุกไปเอง
มันจะได้ไม่สุกทีเดียวพร้อมกันหมดมันจะได้แบบค่อยๆได้กินทีละตัวทีละตัว
อุ้ยตัวนี้ชีสแบบ
แล้วก็
สุดยอดอะ
เอาชีสไปข้างล่าง นั่นละ
เนื้อหอยมันจะใสๆเนาะ
มาครับผมทุกคน
ไข่มัน
หอยเชลล์ชีส
ชีสหอม
ชีสหอม
หอยล่ะหอยนุ่มไหม
ไข่มันอะ
ไขมันเหรอ
ไข่มันมากไข่มันมันอะ
นี่ไข่เน้นๆเลยของมิกไข่เน้นๆเลย
อืม
ลวกปากไปเลย
ฮะ
<laughs> โอ้โห
อืมร้อนน่ะ
กินแบบนี้อร่อยไหมหรือต้องกินกับน้ำจิ้ม
อร่อย ผมว่าอย่างนี้ ได้อรรถรสกว่าพี่เอ็ม
เหรอ
ใช่
อืม หอม
มันนะไข่มัน
อืม อืมร้อน
แต่ร้อนจริง แต่ถ้าไม่ร้อนอ่ะชีสมันก็ไม่ยืดไม่อร่อย
ค่ะ
ต้องกินร้อน
อืม อืม หอยหอมหอม
หอยมันหวานนะ
ใช่
หอยหวานมาก
แต่ผมขอกินอันก่อน
เอาให้หมดชีสอะเสียดาย
อืม อืม
คำนี้คุณผู้ชม
หวานไหม
มันไข่มันหวานด้วยอ่ะ แบบนึงนะคุณผู้ชมผมว่ามันขาดอย่างนึงเดี๋ยวไปเอากัน
อะไร
ใครอะ
โชยุ ต้องนิดนึง
มันจะเปิ้งเหรอ
ใช่
นนท์บอกว่ากินกับโชยุอร่อยลองนะครับ
มาแล้ว
ชิมกันเลย
หวานหอยหวานมาก
มันต้องแกะเอาก่อนพี่เกมมันติด
อร่อยมาก ฟับ
มีหลบด้วยอ่ะ
ลองไหม ลองอันนี้ลอง
อย่าปัด
อร่อยมาก
นี่พี่เกม
นี่เหยาะนิดนึง มันจะหอมมาก
อือหือ อืมบรรยายไม่ออกเลยอ่ะ
ก็หอยเชลล์มันหวานอยู่แล้ว
ใช่มันฟินมากเลยคุณผู้ชม
เพราะแบบว่าอันนี้มันมีไข่ด้วย มันเลยมันเลยคุณผู้ชม
มันหนึบมันนุ่มมันมีความหอมมันมีรสชาติของหอย
ลองชิมที่ผมใส่นี่ไป
มันได้กลิ่นของชีส โอ้โห
อืมพี่เกมใส่กับโชยุ
เป็นไง
เข้าเหรอ
เข้า
ผมบอกแล้ว
เข้าเหรอ
เข้า
ผมคิดไว้แล้วต้องนิดนึง เพราะว่าโชยุมันแบบเค็มๆนะ
ให้สองหนุ่มเขากินไปก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวผมค่อยกิน
อืม
สุดยอดอะใส่ให้หน่อย
อะไรครับเนี่ย
นิดนึงนิดนึง โอเค
อะไรครับเนี่ย
อร่อยเลยเหรอ
อร่อยกว่าเดิมอีก
มันหวานอ่ะโชยุเหมือนโชยุหวานหวานด้วยอะ
เหยาะให้มันได้กลิ่นอ่ะ
ถึงกับ กัดเปลือกหอยอ่ะ สุดยอดไหมล่ะคุณผู้ชม
มันสดด้วยไหมเนี่ยพี่เกมตัวมันแน่นมากเลย
สดต้องไปกินเมืองนอกครับ
นะ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ของมันแพงเนาะชีสก็แพงหอยก็แพงเนาะต้องกินให้คุ้มค่า นั่นแหละ
นะ
ถ้ามันไหม้เกินมาติดตอนแบบกำลังละลายอ่ะ
อันนี้ใครเอาไปเนี่ยอันนี้พี่เกมกินไหมครับ
เออนะขอพี่เอาออกก่อน อันนั้นจะไหม้เกินไปละ
ยอมไหมยอมไหม
เดี๋ยวนิดนึง
แหมบอกแล้ว นั่นแหละ
แซ่บเลย แซ่บขนาด เห็นชีสแล้วนึกถึงทุเรียนอบชีสเลยพี่
เฮ้ย <laughs> ทุเรียน
ทุเรียนอบชีสอร่อยมากเลยคุณผู้ชม ทั้งหอมทั้งหวานทั้งมัน
ชีสนี่ไม่ค่อยยืดเท่าไหร่เนาะพี่เกม
ก็
ไม่เราเอาไว้นานเกินมันแห้ง
มันแห้ง
เนาะ
ใช่มันแห้ง
ก็ชีสที่เรามาใส่ทุเรียนวันนั้นอ่ะ
ปกติมันยืดอยู่แล้ว
อ๋อ
มันละลายปุ๊บเราต้องกินเลยไง ถ้ามันแห้งปุ๊บมันก็ติดอย่างนั้นอ่ะ
คือห้ามปล่อยให้มันเย็น โอ้
อือหือดีกว่าความยังไม่อยู่ เฮ้ยไงติดนี่เต็มเลย เปียกไหมบ่า
ไปโอเคครับผมวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับ มาลองปิ้งหอยนะครับผม
ปิ้งหอยเชลล์
หอยเชลล์ไข่
หอยเชลล์ชีสไข่ใส่ชีส
ใช่แล้วครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปนั่งกินสัก
มันครับผม
2-3 ตัวก่อนนะครับผมเดี๋ยวชีสมันจะแห้งนะครับ
สุดยอด ใช่
ไปวันนี้ก็ลาคุณผู้ชมเพียงนี้ก่อนนะครับผม พบเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับ
กดไลค์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สุดยอดคุณผู้ชม
นี่โอ้
อือหือ หือหอม